วันเกิดใครนะคะอีกที
สวัสดี
เปอติ๊ต นี่น้องเกณฑ์ถืออะไรอยู่คะ
วันนี้ ถือเทียน
ถือเทียนฮ่าถือเทียน นี่วันเกิดคนนี้นี่ วันเกิดคนนี้นี่กี่ขวบคะ
1 ขวบ
1 ขวบค่ะ
1 ขวบหนูอายุ1 ขวบ
1 ขวบค่ะเนี่ยสวัสดีสวัสดี
เจียงจิ้มอันนี้แล้วก็มากิน
กิน
ไม่เอาไม่เอา
อร่อย
เทียนเข้าปากได้ยังไง
เทียนจุดไม่ดับหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่ครับ
เอ้ยเป่าไม่ดับ
น่าจะเป็นเทียนจุดไม่ติด
เทียนจุดไม่ติด
นี่ของใครนี่
ไอ้ไฟแช็กฟ้ามีไหมครับ
นี่เค้กใครล่ะลูก เค้กใครคะ
เค้กเปอติ๊ต
เค้กเปอติ๊ต
เค้กเปอติ๊ตเขาลงอยู่ด้านนี้
เป่า
เจนหลง
เค้กเปอติ๊ตแต่ว่าใครเป่าเย็นหลงเป่า
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเราร้องเพลงก่อน
รอย่าแป๊บนึงของกอง
ของกอง
ขอบคุณ
นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังไง
ค่ะ
อันเดียวพอ
อันเดียวนี่ของเจเจ
นี่ของเจเจค่ะ
เจเจยายให้นะลูกสวัสดีค่ะ
ด้วย
เออ
มาร้องเพลง Happy Birthday อ่ะร้องเพลง Happy Birthday
มายืนมายืน Happy birthday to you Happy birthday dear Petit Happy birthday to you
เดี๋ยวอีกรอบนึง
อีกรอบนึง
เอาวันเกิดใครนะวันเกิดใคร
เกิดวันนี้
ไม่ได้เป่า
ไม่ได้
เป่าอ่ะเจเจเป่าด้วย
ช่วยกันเป่าช่วยกันเป่า
เจเป่าไม่เป็น
ช่วยกันเป่า
Happy birthday to you
เออ อ้าว
ต่อไปก็กิน
ถูกต้อง
ของย่านี่อ่ะ
เออ
ถ่ายรูปป้าถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
เออ
ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะ
มีอายุยืนยืนยาว
อย่าดื้อนะอย่าดื้อกับย่านะ
ค่ะ
อันที่
ฝากไว้ที่เจเจ ฝากซองไว้ที่เจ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 รับทีฝากรับฝากน้องทีลูก
เออ
ฝากซองไว้ที่เจเจนะ
ฝากไว้ที่เจเจ
เออ
กินอันนี้ด้วยอันนี้ของยายฝากที่เจเจด้วยเจเจเก็บให้น้องนะคะ
อันนี้ของอากุ้งด้วยเอาฝากไว้ที่เจเจด้วยเอา
ฝาก
อากุ้งให้ก่อนอากุ้งให้ก่อน
อากุ้งให้ก่อนอากุ้งให้ก่
รักเละเลย
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณ
เออ
สวยเลย
ทำไมได้ซองเยอะจังอ่ะฝากที่เจ๊
สวยที่เจ๊
เก็บ
มันเกิดใครเนี่ย
เจ๊เจ๊ได้ซองเยอะเลย
มันเกิดใครเนี่ย
เจ๊เจ๊ผู้รักษาผลประโยชน์ให้เปอติ๊ต
ต่อไปก็กิน
คง
มีดเลี้ยงมีดมาไหม
นั่นนะครับเก่งก็ดูอยู่ทำไมเขาไม่ให้มีดมา
ไม่ให้มีดมาหรอกไอติมน่าจะแข็งมึงก็ว่า
ปกติ
ต่อไปก็กิน
ไอติมบอก
งานการไม่มีทำ
ต่อไปก็กิน
แล้วกินเสร็จต่อไปทำไงคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตลูก
กินได้
กินได้เลย
กินเลย
น้องเกณฑ์หยิบมาเลยค่ะ
หยิบกินเลยลูก
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
อร่อยไหมบอก
ลองกินดูซิช็อกโกแลต
อร่อย
โอ้อร่อย
อืม
หมาม่าก็ป้ายให้ลูกตรงนี้
อร่อย
อร่อยมาก
งำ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 
น้องเกณฑ์ระวังตกนะ กระโดดนะตกนะ เดี๋ยวพลาดแล้วตก
เดี๋ยวกินแล้วดีดไม่หลับกัน
อ้าว
ไหนให้เปอร์ติสกินอีกนิดนึงสิดูซิว่าเปอร์ติสจะขมหรือเปล่า เพราะน้องเกณฑ์อร่อยมากเลยเปอร์ติสคราวนี้เปอร์ติสกินอ้าวช็อกโกแลตทำไมหน้าไม่อร่อย
น้อยไหม
ให้กุ้งกุ้งอ่ะปักไปติ๊บให้กุ้งกุ้ง
ไปไปให้ผม
เปอร์ติสเอาไปให้กุ้งกุ้งก่อนไป
เอาช้อนให้กุ้งกุ้งด้วย
ให้กุ้งกุ้งด้วย
ผู้อาวุโสที่สุดในบ้าน
กุ้งเอาให้กุ้งค่ะ
อ้าวน้องเกณฑ์
น้องเกณฑ์
แขนมีกล้ามแล้วนะ
หมาม่าอ้วน
ตัวหนักไม่
หมาม่าอ้วน
เปอร์ติสตัวหนัก
บ๊ายบาย
โอ้ล้อกล้องสั่นเลยคิว ตกลงมันอร่อยไหมวะเนี่ยเค้ก
อร่อยไม่งั้นไม่เอาปาก
เดี๋ยวลองมาดูหน้า เดี๋ยวลองมาดูหน้าในวิดีโอ จะได้รู้
นั่งลงนั่งลงนั่งลงย่าตักให้
เจอช็อกโกแลตเข้าไปเมื่อกี้
อร่อยไหมล่ะ
ตัวสุดพลัง
โน้มตัว
สุดตัว
หมาม่าจะแกล้งน้องอีกนี่อ่ะเอาไหม
จะเอาให้นี้
เนี่ยก็
ว่ามันไม่ใช่ไอติมมันหมด
ชั้นล่างมันเป็น
ระวังตกนะ
เป็นขนมปัง